4. อุทปานทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระอุทปานทายกะเถระ พระอุทปานทายกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 18 ข้าพเจ้าได้ขุดบ่อน้ำ ถวายพระผู้มีพระภาคพระนามว่าวิปัสสี และในครั้งนั้นข้าพเจ้าได้นำบิณฑบาตไปถวาย 19 ในกัปที่ 91 นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ทำกรรมไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการขุดบ่อน้ำถวาย 20 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทา4วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระอุทปานทายกะเถระได้ภาสิกคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ อุทปานทายกะเถราปทานที่ 4 จบ